สวัสดีค่ะ ดิฉันคองพรผีเจริญสุข ตัวแทนจากบริษัทสยามดนตรี Yamaha จำกัด จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องเล่นเพลงขนาดกระทัดรัด Yamaha รุ่น เอ็ม ซี อาร์ บี หนึ่งสี่สอง Yamaha MCR-B หนึ่งสี่สอง โดดเด่นด้วยรูปทรงกระทัดรัด ดีไซน์เก๋ใช้พื้นที่ในการติดตั้งน้อย มีสีสันให้เลือกมากถึง สิบ เฉดสี สามารถเล่นเพลงได้จากหลากหลายรูปแบบทั้ง ซี ดี สัญญาณจากช่อง เอ ยู เอ็กซ์ สัญญาณวิทยุ ยู เอส บี iPod iPhone และการเชื่อมต่อแบบไร้สายหรือบลูทูธ ท่านสามารถเลือกเล่นเพลงได้จากแหล่งต่างๆ ด้วยการกดปุ่มซอสที่บนหน้าตัวเครื่อง การเล่นเพลงจากแผ่น ซี ดี วิทยุ เอฟ เอ็ม สามารถเลือกสถานีโปรดได้ถึง สามสิบ สถานี ท่านสามารถเชื่อมต่อสัญญาณจากเครื่องเล่นเพลงอื่นๆได้ โดยผ่านฟังก์ชัน เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อการเล่นเพลงแบบไร้สายผ่านบลูทูธ เปิดการใช้งานบลูทูธ อุปกรณ์ที่ต้องการเชื่อมต่อกับ เอ็ม ซี อาร์ บี หนึ่งสี่สอง กดปุ่มบลูทูธบนเครื่อง เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วที่หน้าจอ เอ็ม ซี อาร์ บี หนึ่งสี่สอง จะขึ้นอุปกรณ์ของท่าน ในกรณีที่ท่านใช้อุปกรณ์ iOS ในการเชื่อมต่อ ท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ดี ที เอ Controller เพื่อใช้งานร่วมกับ เอ็ม ซี อาร์ บี หนึ่งสี่สอง ได้ ตั้งนาฬิกาปลุก รายสัปดาห์หรือรายวัน ควบคุมระดับเสียงในการปลุก และฟังก์ชันพิเศษ IntelliAlarm เป็นการค่อยๆเพิ่มความดังของเสียงนาฬิกาปลุก สามารถเลือกได้ถึง ห้า รูปแบบ ควบคุมการเล่นเพลงอุปกรณ์อื่นๆ ฟังก์ชัน Setup Setup แสดงสถานะการเชื่อมต่อ Clock Sync ตั้งนาฬิกาของเครื่อง เอ็ม ซี อาร์ กับอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อให้ตรงกัน Skin หน้ากากของแอปพลิเคชัน Customize สามารถเพิ่มการแสดงตัวเลขวินาทีให้กับนาฬิกาบนอุปกรณ์ที่กำลังเชื่อมต่อ การเล่นเพลงที่เชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี กดปุ่มซอสบนตัวเครื่องไปยังคำว่า ยู เอส บี การเล่นเพลงที่เชื่อมต่อผ่าน Digital Docking สำหรับ iPhone หรือ iPod เพียงท่านเชื่อมต่อ iPhone ผ่านช่องด็อกด้านบนตัวเครื่องก็สามารถเล่นเพลงได้แล้วค่ะ สำหรับการใช้งาน Yamaha รุ่น เอ็ม ซี อาร์ บี หนึ่งสี่สอง ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ หากสนใจในสินค้าหรือมีข้อสงสัยใดๆ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่บริษัทสยามดนตรี Yamaha จำกัด หรือที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ขอบคุณค่ะ